ความต่างของโชว์ในวันนี้
อยากรู้ทำไมถึงอยากเล่นเป็นเวิร์น
เขาดูเซ็กซี่เขาดูแบบ ดู ดูเขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไร
เขาดูแบบน่าสนใจ
เขาดูน่าหลงไหลน่าสนใจมีเสน่ห์
โฟร์มึงต้องงับหูลุงจิมนะ
ได้ไหมงับหูลุงจิม
ก็ผมลุงจิม โอ้ผมไม่ไหวอะ
ไม่ไหวเลยเหรอโอ้ยถ้าอยากเล่นก็ต้องทำได้ดิโฟร์อีกขั้นหนึ่งเลยนะเป็นอีกขั้นหนึ่งของการเป็นนักแสดงเลยนะ
วันหนึ่งโฟร์เดี๋ยวจะหาบทแบบ ที่จะ <laughs> เซ็กซี่แบบนั้นเล่น
โอ้ ได้เลย
ได้ข่าวว่าสมัยเราเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยเราก็คือแบบเฮ้ยเดือนมหาลัย
ก็เป็นเดือนคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับผมแล้วก็รองเดือนมหาลัย รู้ไหมว่าทำไมเป็นรองเดือนมหาลัย เพราะว่าตอนตอบคำถามอะตอบสั้นเกินเขาถามว่า
เขาถามยาวมากตอบว่า
ใช่มสวเป็นมหาลัยที่รับใช้สังคมคุณคิดว่าคำนี้คุณคิดยังไง ผมตอบว่าก็ดีนะครับก็ดีนะครับก็ดีนะครับ ทำให้ทุกคนสามัคคีกันขอบคุณครับ
ตอนนั้นมันตื่นเต้น
ตอนนั้น
มันตื่นเต้น
ตอนนั้นมงกำลังลงหัวแล้วโยนเลยกูแบบกลัวไม่เอาเว้ย ผมเพิ่งดูในคลิปเต้นมีท่านี้ท่านี้ฟาดหน้าเพื่อน ฟาดหน้าเพื่อนฟาดหน้าเดือนคณะทันตะ แล้วไม่รู้เรื่องด้วยว่าฟาด เดือนตะก็อย่างนี้เลย ได้ดูใช่ไหม
แล้วยิ้ม
ปักอย่างนี้เลยใช่เราไปหาดูได้เรื่องจริงไม่ได้โกหก
ก็คือได้ยินพร้อมกันทั้งวงเลยเสียงจากกระหือเชลาว ก็คือเมื่อกี้ตั้งใจจะกระซิบหรือเปล่า
อยากลองแล้วก็เคยคุยกับพี่เอิร์ธ ไว้ด้วยว่า
เอิร์ธเนี่ย
นี่ไง
They dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
The last one not to get the dough. No way, not one of you bucket-headed hoes. No way, hit the streets and we break the code. No way.
Man's world, so to speak. Pussy you sour, never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Then I'm
Ngừng là lời đi, ngừng là lời đi, anh có vợ rồi. Vợ anh nhất, vợ anh đẹp, vợ anh put it in the bag. Dù cho bitch you show me love, vợ anh là nhất, cause she the best. Vợ anh nhất, vợ anh đẹp, vợ anh put it in the bag. Dù cho bitch you show me love, vợ anh là nhất, cause she đẹp.
ขอชัดๆเลยอ่ะ
จำได้ไหม
แกเป็นไข้จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไรฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
ทำทำไม พูดทำไมอ่ะ อะไรนะ
ไอ้แสง ไอ้แสง
ใครคือไอ้แสงนี่คือไอ้สี
ไอ้สี
เปล่าฉันคือไอ้แสง
พัดลมให้กูบัดเดี๋ยวนี้
ได้พระเจ้าค่ะ
ฮัลโหล ข้ามเดี๋ยวนี้ แคทเธอรีนยิงมัน
ปัง
เริ่มค่ะ จ้องตา โอ้ โอ้ ยัง บอกว่ายัง รับยัง ตายยังอ้าว ชนะแล้วอ่ะ
มิกซิลตอนอยู่กับเพื่อน มิกซิลตอนอยู่กับพี่เอิร์ธ
นิ้วมันบอกว่าอ่อนแอจังเลย โอเค ผมสร้างตำนานเกาะขอบสระ
แล้วทุกวันนี้มันยังเป็นมีมอยู่ในทวิตเตอร์อยู่เลย
คิดถึงญี่ปุ่นคิดถึงอะไรได้บ้าง
โตเกียวละโตเกียวละโตเกียวโตเกียว
ขนมโตเกียวเหรอ
no โตเกียวดริฟต์นั่นเอง
ไม่คือวันนี้มิกออกครึ่งเทป
ไม่จริง
แล้วเดี๋ยวลาออกเลยแล้วจะไม่ทำละ
ก็จะกลายเป็น
เอิร์ธสเปซ
เอิร์ธสเปซเอ้าคุณทำวันนี้แฟนคลับเสียใจแย่ ทำแบบนี้ได้ยังไงต่อหน้าต่อตา
ทำได้ยังไงเนี่ย EP 2เนี่ย คุณต้องทำใจทุกเทปเลยเหรอ
แต่เราไม่ได้มี
นี่เขาไปไหน
เฮ้ยเพื่อนฉัน
เราเปิดเลยดิ
อ้าว ยังไม่
ก็เป็นคนอย่างนี้หรอ
เขาเป็นคนอย่างนี้เขาเป็นคนอย่างนี้ งงอ่ะ
ทำไมอยากทักทายเพื่อนมิกไม่ได้หรอ
รู้จักเขาเหรอ ไปหาอีโฟกันดีกว่า
ในน้ำคิดว่าเป็นมิกไม่ใช่ มิกไม่ใช่
ต้องมีแฮชแท็กต้องมีแฮชแท็ก
เกมถัดไป คุณกล้ายิงเพื่อนของคุณเพื่อแลกกับเงิน1 ล้านหรือไม่ นี่เป็นแค่แบบสอบถาม ยังไงเราจะแจ้งคุณให้ทราบอีกครั้ง
ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่องเฮงซวย
ขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุด
ขอให้ขี้กากขึ้นเต็มหลัง
ขอให้มีหนังหน้าสวยสด
ขอให้เจ็บป่วยทุรนทุราย
แต่ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้มันตายโหงตายห่า
ใครมาด่าขอให้แม่งตายก่อน
สาธุทำไมกูแช่งแล้วกูรู้สึกทะแม่งทะแม่งวะ
ก็เอ้ยก็
กระทะน้อยฆ่ามึงค่ะใช้กูอยู่ได้
ขอไข่
ขอนอนด้วยเพราะวันนั้นมันเหนื่อยอะไร
โอเคเดี๋ยวจะให้นอนเดี๋ยวจะให้อ้อนด้วย
ขอขวดของเราขอควาย
แคทเธอรีน ยิงมัน
ขอคนขึงขังขอระฆัง งองู
เงาะ
แล้วก็สับปะรดแล้วก็กล้วยค่ะ
จอจาน
เวลาล้างจานชอบทำจานแตก
ชอชิง
ฉันไหม
ชอช้าง
ชอบอยู่หนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ
ซอโซ
ซื้อของให้ ชอบเลี้ยงข้าว โอ๊ะโอ๊ะ
ยอหญิง
คนขับรถเอาหญ้ามาให้ม้ากินอ่ะ
ดอเด็ก
เนี่ยมันดื้อเวลา
ต่อเต่า
ตลกค่ะ
ทอถุง
มาถ่ายรูปกันดีกว่า
ทอทหาร
เท้าไข่ เท้าพ่อ
ทอทง
เธอขารักนะคะ เธอขารักนะคะใจ
นอหนู
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมากครับ เยี่ยมเลย
บอใบไม้
บืนบึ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 น
ปอปลา
ช่วงหนึ่งที่ผมป่วยอะไรเงี้ยก็ไปนอนบ้านมิกก็เขาก็จะดูแลสั่งข้าวซื้อยามาให้อะไรเงี้ย
พอพึ่ง
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ฟอฟ้า
ฝันดีนะคะหนู ฝันดีนะคะ
พอพาน
พี่กระเทยเลี้ยงเอิร์ธมิกกระเทยก็คือบอยต้วนกับอานนท์
ฟอฟันสะอาดจังพอสำเภา
คือชอบสำเนียงภาษาเหนืออยู่แล้วผมอ่ะเพราะดีว่าเขาน่าแบบน่ารักอะไรเงี้ยฮะ
มอมา
มันจะเกินไปแล้วนะ
ยอยักษ์
you ผิดนะ you ต้องมาง้ออันเนี้ย I ผิด I ก็ต้องไปง้อ you
รอเรือ
รู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้แม่งมันต้องอยู่กูไปตลอดชีวิตแล้วอะ
ลอลิง
กูก็ลูกพญานาหมื่นมึงให้กูเงียบปากงั้นหรือ
วอแหวน
ว่า ว่าศาสตร์
สอสลา
เรื่องบางเรื่องเริ่มจากศูนย์ อาจจะถอยไปติดลบก็ได้
สอฤาษี
หวายผลไม้ท่านฤาษีด้วยสีด้วย
สอเสือ
พันบุรีนี่มีอะไรที่ดี
ดีเอิร์ธไง
หอหี
แกฉันนะเขาเฉียวเอ้ยเป็นแหวนสักวงนึงอะไรอย่างงี้
ลอจุลา
วันที่มีฝึกงานที่โรงพยาบาลสัตว์จุฬาแล้วเราก็เลยจะไปรับ
ออ่าง
เอาล่ะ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 
หอนกฮูก ตาโต
แม่ เอ้ยเอาเอแคร์มาให้แม่นะ
อีเอ้ย
อะไร
ให้อาหารปลาฉันเดี๋ยวนี้นะ
ได้เลยพี่อ้าย
นี่แล้วก็นับตัวมีกี่ตัวมันหายไปหรือเปล่าชาวบ้านแถวนี้เอาไปหรือเปล่า
เอ้ยจะนับได้ยังไงมันเยอะมากเลยนะพี่อ้าย
ก็ต้องนับ
อ้ายอ้าย
ว่าไง
ขอหมอลำด้วยอ้าย
เอาลำเต้ยนะคะเด้อ
ให้อาหารปลากูเดี๋ยวนี้แล้วมึงจะให้กูเต้นอีกเป็นไรฮะ
เอ้ยก็ให้อยู่ไงอ้าย
มึงต้องโบยเหรอสักทีละมั้ง
โอ๊ยเจ็บยัง โอ๊ยพี่เอ้ยพี่ พี่อย่าทำอาย พี่อายอย่าทำเอื้อยเลย พี่อาย พี่อายอย่าโอ๊ย
พอยัง
ถ้าใคร
ก็ฝากไปแล้วว่าใช่หรอ ไปฮอกไกโดด้วยกันนะครับ
แล้วก็จะมาทายไม่ต้องน่ารักไป
แล้วก็จ้างโอสโม
ก็กลัวเดี๋ยวใครไม่แย่งไป
I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
ไปเลย
เขาจะไปเดินทะเลนะที่รัก
ไปเลยไปสิ
เขาจะไปเดินทะเลชายทะเลคนเดียวให้ขึ้นชัดมันปาไปกลางเลเลยไปตายโหงไปเลยไป
มิก
สอนแล้วสอนอีกสอนมา5 ปีแล้วเนี่ย
ไปเช็ดปากก่อนมาลุกขึ้นมาไปเช็ดปาก ปากเลอะเทอะเหลือเกินมา
ลุกทำไมอ่ะมันไม่เอาทิชชู่มาเช็ดอ่ะ
เออมาก่อน เอา ไปเข้าห้องน้ำดูปากหน้าตาเลอะเทอะหมดแล้ว
เอิร์ธชอบแบบ หยิบคน
เขาสองคน
อ่ะ
ไม่ใช่ด้วย
You gon' need to spend more time to prove it.
ถ้าใคร กินแล้ววันเนี้ยเข้าปากไปแล้วอะ ปากไปแล้วอะ
ใช่เหรอ
'Cause I want you to know you too, baby. Want you to baby.